ดวงด้านโชคลาภและการเสี่ยงโชค ภาพรวม เดือนนี้มีเกณฑ์ลาภลอย หรือโชคจากผู้ใหญ่ โดยเฉพาะจากตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัย ทะเบียนรถ หรือสิ่งที่เกี่ยวกับน้ำ เสี่ยงได้แต่ควรพอประมาณ และใช้สติในการเล่น เลขนำโชค 1 7 2 9 วันมงคล วันจันทร์ วันพฤหัสบดี ทิศโชคลาภ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมดวงโชคลาภ ถวายน้ำมันตะเกียง 9 ดวง บูชาพญานาคหรือท้าวเวสสุวรรณเพื่อเปิดพลังโชคลาภ นำผ้ายันต์มงคล หรือธนบัตรขวัญถุงไปกราบไว้กับพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ สะเดาะเคราะห์ประจำเดือน ปล่อยปลาไหล 9 ตัว เสริมดวงการเงินให้ไหลมาเทมา ปล่อยปลาดุก 5 ตัว เพื่อระงับเคราะห์ อุบัติเหตุ และภัยจากอารมณ์ สวดมนต์บท อิติปิโส 108 จบ ทุกวันพระ ร่วมทำบุญลงศพ หรือบริจาคช่วยเหลือผู้ยากไร้ ประจำเดือนนี้อย่างน้อย 1 ครั้ง Mindset การใช้ชีวิตให้มีความสุข ตลอดเดือนกรกฎาคม 2568 ทำดีที่สุดเท่าที่มี ในเวลาที่มี แล้วปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นไปตามบุญ อย่าเสียพลังไปกับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ ใช้พลังที่มีกับสิ่งที่คุณทำได้ในวันนี้ พลังชีวิต ทุกเช้าให้จด 3 สิ่งที่คุณขอบคุณในชีวิตวันนี้ ทุกคืนก่อนนอน ลองนั่งนิ่ง ๆ หลับตา แล้วถามใจว่า วันนี้เราได้ดูแลใจตัวเองดีพอหรือยัง วางเป้าหมายหนึ่งเรื่องสำคัญต่อสัปดาห์ แล้วโฟกัสกับมันให้เต็มที่ กาย ออกกำลังกายเบาๆ เช่น เดิน 30 นาที หรือยืดกล้ามเนื้อ ดื่มน้ำสะอาดเยอะๆ ระวังการพักผ่อนให้เพียงพอ จิต ฟังบทสวดมนต์หรือธรรมะทุกเช้าก่อนเริ่มงาน ทำสมาธิวันละ 10-15 นาที เพื่อฟื้นพลังใจ สังคม อยู่กับคนที่มองคุณในมุมที่ดี อย่าเสียเวลาชี้แจงกับคนที่ไม่เคยเข้าใจคุณ